สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม มื้อนี้ khammek channel สิพามาเบิ่ง การทำงานของคำเมฆในเกาหลีใต้คือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้มาเบิ่งการปลูกมันคือเก่าครับปลูกมันมันสิมีสองวิธีเนาะครับ คลิปที่แล้ว นำเสนอวิธีปลูกวิธีแรกไปแล้วเนาะครับผม อันนั้นคือคลุมผ้ายางไปก่อน จั่งปลูกใส่เหล็กปลูกเนาะครับผม มื้อนี้ใช้มือปลูกครับวิธีที่สอง
자기야, 열두 시 삼십 분에 여기 들어와야 돼. 밥 먹고.
ปลูกแบบนี้ปลูกแล้วต้องคลุมผ้ายางอีกเที่ยหนึ่งเนาะครับ จักหน่อยคนงานคลุมผ้ายางก็สิคลุมผ้ายางตาม ปลูกไปเรื่อยๆปลูกไปก่อนแล้วคลุมผ้ายางตามครับ ประโยชน์ของการคลุมผ้ายางครับป้องกัน วัชพืช ป้องกันหญ้าเกิดเนาะครับ การปลูกวิธีนี้ที่ลงทุนสูงเนาะครับ ลงทุนสูงก็คลุมผ้ายางก่อนแล้วจั่งปลูกด้วยเหล็ก เพราะว่านี่ อีกปลูกเรียบร้อยแล้วคลุมผ้ายางเรียบร้อยแล้วทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็สิได้มาควักยอดเนาะครับควักออกจากผ้ายาง เพื่อให้มันมันเกิดเนาะครับ รถคลุมผ้ายางครับตามนี้เลยเนาะ คลุมผ้ายางเรียบร้อยแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วจึงมาควักยอด เพื่อให้ เพื่อให้มันถอดยอดต่อไปเนาะครับผมหนึ่งอาทิตย์นี้ หากหากมันก็สิเกิดเนาะครับ หนึ่งอาทิตย์ผ่านไปนี่ครับ คนงานก็มาจกยอดจกยอดแบบนี้เลย จกยอดแล้วก็มาถม ถมบ่ให้มันเป็นรอยไอ้ ผ้ายางขาดเนาะครับผมเพราะว่าคันมีรอยผ้ายางขาดนี่ก็สิ หญ้ามันก็สิเกิดต้องเอาดินถมอะครับ ถมเลาะอ้อมๆอ้อมๆอ้อมๆกกมันนะครับ
เฝ้าพากันญาติกันบ่ได้เมื่อปะ
ครับครับ